<laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ โอ้ย โดนแล้วบ่ได้มาเข้าป่าเลยจ้ะ บ่ได้ลงยูทูบ บ่ได้ <laughs> นี่ เบิ่งป่าฝนตก ใบไม้เหลืองกำลังร่วงแล้วจ้ะ ก็เลยสิมาเบิ่งเห็ดสักหน่อยจ้ะ คิดฮอดท่านผู้ชมอยู่เด้อจ้ะเด้อ ไปเก็บเห็ดนำกันจ้ะ เห็ดดำ แตะดำ โอ้ เยอะอยู่นะ ดอกใหญ่ ป๊าด เจอแล้วจ้า นี่ไปเห็นไหม นู่นไป ไปอยู่ทางนู้นก็มี อยู่กอเห็นไหม
อ๋อ
เออ นั่นแหละ โอ้ย ดอกงามอยู่ไป ดอกสวย ดอกสวย โอ้ย เสียดายมันไม่ได้เอาไอ้ที่ใส่ขากล้อง ดึงเอาเลย นี่ โอ้ จ่าดอกงามอยู่ ดอกงาม ดอกงาม เออ นั่นน่ะ เก็บแล้วไปก็เอาไป เอาไป เอา เก็บเอาไปเลย
เอาบ่
เออ เก็บเอา เออ เก็บได้ก็เก็บเอาไปเลย ไม่ได้เก็บให้พี่นะ เก็บให้ปาย เออ <laughs> พี่ก็เก็บของพี่ เออ เพราะว่าซีชอบอยู่ไม่ใช่เหรอ นี่
โอ้ นี่อย่างใหญ่เลย
เอาไปตาก โอ้ย กล้องอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แหละวันนี้ นี่เบิ่งจ้ะ ดอกได้อยู่ บ่ได้เก็บ บ่ได้มาเก็บโดน เฮ้ย เบิ่ง เดี๋ยวเราก็สิหาเลาะไปแถวนี้ เราจะหาใกล้ๆ นี่แหละ มันออกอยู่นะคะ เป็นจุ่มอยู่ค่ะนี่ แต่ว่ามันจะขาดเนาะ มันเปื่อยน้ำ จะได้มาเก็บเนาะ เมื่อวานเนาะ แดดดีๆ เมื่อวานแดดดีบ่ได้มา โอ้ย เบิ่งดอกบักใหญ่อยู่ผู้เดียว มันก็ดอกบักใหญ่แล้วจ้ะ อู้ ดอกใหญ่เลยค่ะ เก็บ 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 มื้อนี้มาอยู่กับน้องปาย น้องปายป่า บ้านอยู่ใกล้ๆ เสียดายไม่ได้เอาไม้ ฝนกระตก โอ้ย ฝนตกเลยจ้ะเบิ่ง กระดาษ เป็นกระดาษที่ว่าอบอะ รองใส่ถาด เสร็จแล้ว รองใส่ถาดแล้วใช่ไหม ก็เปิดเตาอบอะ 65 องศา เปิดฝาเตาอบ เสร็จแล้วไปก็อบไปจนมันแห้งอะ แป๊บเดียวก็แห้ง ก็เอาใส่กล่องใส่ถุง พี่แจกญาติฝรั่งไปคนละถุงคนละถุงมาจากปารีส
ไม่น่าเอา
เขาก็ดีใจนะ ก็พับเก็บสิ มันก็จะมี ถ้าเก็บแต่แบบนี้
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูไม่เอา ไม่ใช่พี่ มันอยู่ในขอนเห็ดหูหนูกับพี่ยา เอาขนมมาอยู่นี่
หิว
เอาขนมมา ขนมปังมาสองแผ่น ก็โอเคอยู่นะ เมื่อวานปาร์ตี้ก็ได้อยู่
เจ็ดฝากมาเหมือนกันน่ะ
เสียดายฝนตกมากเลยค่ะ ฝนตกก็มาเด้นี่ เบิ่ง ฝนหิมะ เก็บก่อนหิมะจะตก เพราะว่าถ้าหิมะตกแล้วมัน
มันแบบนี้มันเละ
เออ มันสิเละ แล้วก็ตากนาน ฝนตกก็ยังเอาไปผึ่งก่อน ผึ่งแล้วค่อยอบ เดี๋ยวเตาอบพี่มันแห้งเร็วดีมากเลยนะ เตาอบธรรมชาติ อุ้ย เละ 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 เละอีหลีวะ ฮะ เดี๋ยววันหน้า วันหน้าเรามา วันหน้าเรามาอีกได้ไป วันหน้าเรามาอีกได้ ต้องใส่ถุงมือนะคะ ฝนตกแล้วก็เละค่ะ เละ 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 ใส่โน่ เก็บเห็ดนะคะ เก็บเห็ดแตดำนะคะ โอ้ย ฝนตกก็มาเนาะค่ะเนาะ มืดมืดจักหน่อย นี่จ้ะ โอ้ งามอยู่ใต้ขอน เก็บแล้วก็ไปตากอบ เตาอบไหมจ้ะ อยู่ใต้ขอนนี่จ้ะ เปิดออก โอ้ งามอยู่ตัวนี้ บาย สาวะ โอเคไหม เกิดอยู่ใต้กอบต้นไม้ เอ้ย ดอกน้อยๆ ก็ขายาวอยู่ ขายาวๆ เลยค่ะ ไปเบิ่ง มันหลายอยู่ตัวนี้ ฝนก็ตกนะจ๊ะ เสียงฝนตกตก อยู่ใต้ขอนนี่ มันอยู่ใต้ขอนนะคะ เออ ฮะ
อันนี้อะใช่ไหม
โอ้ โน <laughs> เอามาโชว์สิ ไม่ใช่ มาดูดู หาได้เยอะ ได้อยู่ ได้อยู่
อ้าว งั้นก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาแต่แบบนี้ไป เอาแต่ นี่แหละ เออ มีแต่ดอกนี่ แบบนี้
อุ้ย ได้เยอะนะเนี่ย
ไป ไม่ได้ อันนี้ต้องเอาแบบที่พี่พาเก็บนี่ ดอกบักใหญ่ค่ะ โอ้ย ฝนก็ได้เนาะ มันตก ตกก็บ่เป็นหยังหรอกวะ เก็บได้อยู่ ตกก็สู้ใช่ไหมน้องปาย
ค่ะ
สู้ๆ มีเพื่อน ต้องมีเพื่อนมา
มาคนเดียวเหงา
มาคนเดียวไม่กล้า กลัว กลัวจริงๆ นะ พี่ไม่กล้ามาเลย ติด ดอกมันยังเล็ก น้อย เคลียร์อยู่ใต้ใบไม้ <laughs> ถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ พูดคนเดียวไปด้วยนะคะ มันอยู่ใต้ใบไม้นะคะ ต้องเขี่ย แต่ว่าดอกเล็กมากตรงนี้ แต่ก็ได้อยู่ ดอกน้อยแต่ก็ได้อยู่จ้ะ เลย หาใต้ใบไม้นี่ไป ได้อยู่นะ ตรงนี้มันเคยเกิด มันเคยเกิดมันก็เกิดนะ มันเคลียร์กันนะ มาเก็บทางนี้นะ เจอไหม อาจจะยากสักหน่อยนะคะ มื้อนี้ฝนตก บ่ได้ใส่ไม้ บ่ได้ใช้ไม้นะคะ โอ้ย โอ้ย ไม้ก็แหย่ตาเนาะ มันอยู่ใต้ใบไม้นะไป เห็นไหม ใต้ขอนนี่ นี่ นี่ เห็นไหม เปิดใบไม้ออก ดอกน้อยอยู่ แต่ว่าถอนออกมามันก็ มันยาวอยู่นะ เบิ่ง
มันก็จะมีกระจุ่มกระจุ่ม
มีปลายสองดอกใหญ่ๆ เห็นไหม
ต้องมาอยู่ข้างคนหมาน
เออ <laughs> เสื้อกันฝนนางนะคะ <laughs> สีเหลือง <laughs> มีการหยิงด้วยนะ <laughs> การบอกเอาเลยว่าซั่น ฝนค่ะฝน มันก็อาจจะไม่เยอะเหมือนสมัยก่อน แต่มันก็ยังได้เก็บอยู่
ดู
งาม
แต่ตรงนู้น
ปาดขาแล้วก็ฉีกนะ ฉีกครึ่ง ปาดขาฉีกครึ่ง ตาก
หักครึ่งตาก
เก็บเห็ดอันนี้นี่ สินั่งปวดขาจักหน่อย มันจะยองยอง ว่มหานะ เอ๊ะ ทำงานลืมไปว่านางทำงาน จ้ะ เดี๋ยวมันฝนตกคักแล้วเราเก็บ แล้วเราก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะ ฝนมันตกไม่ค่อยเห็นเห็ด ฝนตกก็เห็ดบ่ค่อยเห็นแล้วจ้ะ ตาลาย ไปจ้ะ เอ้ย เบิ่งดอกเห็ดอันนี้บ่ค่อย ทางนี้บ่ค่อยหลาย คือทางแหละพุ้น ทางนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เล็มเอาจักหน่อย พอได้ไปตากใส่ถุง มื้อหน้าจั่งไปขึ้นทางพุ้น <laughs> คุยกับท่านผู้ชมนะคะ กับท่านผู้ชม เอ้ย เจอไหม ก็โน ปาดดินออก แล้วก็เอามีดแหลมๆ ผ่ากลางอะ แล้วก็เอาใส่กระดาษ ใส่ถาดอบไง อบแห้ง อบแห้งเลย ไม่ต้องล้าง ล้างยังไงมันเปียกแล้ว ถ้าล้างมันก็อบไม่ได้ เดี๋ยวเวลาเราทำนะ เวลาเราจะกินน่ะ เราก็ไปแช่น้ำ มันก็ล้างก่อน เราก็ต้องล้างดีๆ ตอนที่เราแช่ ไปละจ้ะ เฮาก็สิกลับบ้านละ ก็พอได้อยู่จ้ะ เอาไปอบแห้งนี่ก็ได้กล่องหนึ่งอยู่ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวสิพาเฮ็ดลาบ ลาบใส่หมูจ้ะ เดี๋ยวเราเอาไปทำลาบกันนะคะ